ผมเป็นคนจังหวัดสงขลา ตอนนี้ทำงานอยู่โรงงาน อยู่ที่จังหวัดสงขลานี่แหละ ที่โรงงานผม ผมมีเพื่อนหลายคน แต่ละคนก็อยู่แต่ละจังหวัด ก็มีตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงบ้าง สตูล และแถวปัตตานีก็มี เพื่อนผมที่อยู่พัทลุง มันชื่อว่าไอ้ดำ มันชวนผมให้ไปเที่ยวบ้านมันที่พัทลุง ก็หลายครั้งหลายคราแล้ว แต่ผมก็ไม่มีโอกาสได้ไปสักที ปีใหม่นี้ ผมจึงตอบตกลงจะไปเที่ยวบ้านไอ้ดำที่พัทลุง โดยมีไอ้นัทเพื่อนผมอีกคนเป็นเด็กนครศรีธรรมราช ปีใหม่ปีนี้ โรงงานเขาหยุดยาวให้หลายวัน หยุดก็ประมาณ 4 วัน เมื่อได้รับเงินเดือนและโบนัสนิดหน่อยจากเถ้าแก่แล้ว เราสามคนจึงได้ขึ้นรถตู้เที่ยวสุดท้ายไปพัทลุงทันที เราเดินทางมาถึงพัทลุงก็เริ่มจะมืดค่ำแล้ว เมื่อลงจากรถตู้ก็ต้องต่อรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยอีก แต่ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่จากถนนใหญ่ เมื่อถึงบ้าน เห่าทำไมวะไอ้แดง คนกันเองทั้งนั้น ไอ้ดำตวาดหมาของมันที่มันเห่า เพราะเห็นคนแปลกหน้าอย่างพวกผม ผมและไอ้นัทก็ยกมือไหว้แม่ดำ พอกินน้ำกินท่าเสร็จ แม่ดำก็บอกให้ไปกินข้าวกินปลากันก่อน แต่ไอ้ดำว่า มันจะพาผมกับไอ้นัทไปเที่ยวบ้านเพื่อนมันก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมากิน ว่าแล้วไอ้ดำก็พาผมกับไอ้นัทเดินออกจากบ้าน ไอ้ดำบอกว่าบ้านเพื่อนมันอยู่เลยวัดไปนิดเดียวเอง คืนนี้เพื่อนๆ ของไอ้ดำนัดกินเหล้าฉลองปีใหม่กัน ผมกับไอ้นัทก็ไม่ขัด ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะมาฉลองปีใหม่กันที่พัทลุงอยู่แล้ว เมื่อถึงบ้านเพื่อนไอ้ดำ ก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันดังไปทั้งลานหน้าบ้าน และมีการเปิดเพลงและคาราโอเกะกันด้วย ดูแล้วน่าสนุก ทำให้ผมกับไอ้นัทเริ่มครึกครื้นไปด้วยแล้ว ไอ้ดำแนะนำผมกับไอ้นัทให้เพื่อนๆ ของมันรู้จัก ดูทุกคนก็มีอัธยาศัยดี ต้อนรับขับสู้พวกผมอย่างดีเยี่ยม เรียกว่าก้นยังไม่ทันถึงพื้น ก็แย่งกันส่งแก้วเหล้ามาให้พร้อมๆ กันไม่รู้กี่แก้วต่อกี่แก้ว ผมกับไอ้นัทก็รับมาดื่มโดยไม่ยอมให้เสียน้ำใจกัน กินกันได้สักพักใหญ่ ดีกรีเริ่มเต็มสปีด วิญญาณยอดรักสลักใจเริ่มเข้าสิง จับไมค์ร้องคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนาน จนดึกพอสมควร ไอ้ดำดูท่าจะหนักกว่าพวกผม มันนั่งศีรษะห้อยเกือบถึงพื้นอยู่แล้ว ผมกับไอ้นัทก็มีอาการเมาไม่น้อยเหมือนกัน ผมจึงบอกเพื่อนๆ ไอ้ดำว่า ขอตัวกลับก่อนดีกว่า แล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ เพราะผมกะจะมาอยู่บ้านไอ้ดำที่พัทลุงสัก 3 วัน เพื่อนๆ ไอ้ดำก็ไม่ขัดข้อง ผมกับไอ้นัทจึงได้หิ้วปีกไอ้ดำให้ลุกขึ้น แล้วพาออกจากงานเลี้ยงเพื่อกลับบ้าน ถึงจะเมามาก แต่หนทางกลับบ้านไอ้ดำก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ผมกับไอ้นัทจึงได้พาไอ้ดำกลับมาบ้านของมันถูก ใกล้จะถึงบ้านไอ้ดำ ผมรู้สึกหิวมาก เพราะบอกตามตรง งานเลี้ยงที่บ้านเพื่อนไอ้ดำมันไม่มีกับแกล้มเลย กินกันแต่เหล้าเพียวๆ เพื่อนไอ้ดำบอกว่า แบบนี้เขาเรียกกินกันแบบนักเลง ไม่ต้องพึ่งกับแกล้ม แล้วก็ตั้งแต่ขึ้นรถจากสงขลา ผมกับไอ้นัทรวมทั้งไอ้ดำนั่นแหละ ก็ยังไม่ได้กินอะไรกันมาเลย เมื่อผมพูดกับไอ้นัทว่า นี่ถ้าได้กินอะไรร้อนๆ คงดีไม่น้อยเลยนะ พอพูดจบ ผมก็ได้ยินเสียงของผู้หญิง พูดขึ้นข้างหลังพวกเราสามคนว่า จะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ กันไหมพี่ ผมรู้สึกสะดุ้งนิดหน่อย ที่จู่ๆ ก็มีผู้หญิงเดินตามหลังมา ดูแล้วเธอก็น่าจะอายุไม่เกิน 18 เธอบอกว่าเธอก็มาจากงานเลี้ยงที่บ้านเพื่อนไอ้ดำเหมือนกัน เธอเห็นพวกผมออกจากงานเลี้ยง เธอก็เลยเดินตามหลังพวกผมมา เพราะเธอว่าบ้านของเธอก็มาทางเดียวกับบ้านไอ้ดำนี่แหละ เธอไม่กล้ากลับบ้านคนเดียว จึงอาศัยเดินมากับพวกผมด้วย เมื่อเธออธิบายผมก็เข้าใจ พอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ผมก็ยิ้มออก หันไปถามไอ้ดำว่า เอ็งจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนไหม แต่ดูไอ้ดำจะเมาหนักมาก มันโบกไม้โบกมือปฏิเสธ ผมจึงบอกกับสาวนางนั้นว่า เดี๋ยวผมกับไอ้นัทจะเอาไอ้ดำไปนอนก่อน เมื่อผมส่งไอ้ดำขึ้นเรือนแล้ว ผมกับไอ้นัทก็เดินตามหลังสาวนางนั้นไป เพราะเธอว่า เธอจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวรอบดึกเอง เดินไปได้สักพัก เลยวัดไปได้นิดหน่อย ผมจึงถามเธอคนนั้นว่า ใกล้จะถึงหรือยัง เธอบอกว่า โน่นไงถึงแล้ว อยู่ข้างป่าช้านั่นไง ทีแรกผมรู้สึกตกใจนิดหนึ่ง ทำไมร้านก๋วยเตี๋ยวจึงมาตั้งอยู่ข้างป่าช้า แถมยังขายรอบดึกอีกด้วย แต่พอมานึกๆ ดูอีกที คงเป็นกุศโลบายของเจ้าของร้าน เพราะสมัยนี้ถ้าทำอะไรแปลกๆ ขายอะไรแปลกๆ และบรรยากาศแปลกๆ คนก็จะนิยมมากินกันเยอะ พอถึงร้านก๋วยเตี๋ยว ผมเห็นร้านอยู่ข้างป่าช้าจริงๆ แล้วก็อยู่ติดกับเขตรั้วป่าช้าด้วย ข้างๆ ร้านมีแต่เจดีย์ใส่กระดูกคนตายตั้งเรียงรายยาวเหยียด ส่วนภายในร้าน ก็มีโต๊ะตั้งกันที่ลานโล่งๆ หน้าร้านประมาณ 10 โต๊ะ คนนั่งกันเต็มเกือบทุกโต๊ะ เหลืออยู่เพียงแค่โต๊ะเดียว สาวนางนั้นจึงเชิญให้ผมกับไอ้นัทนั่ง โดยเธอจะขอตัวไปช่วยงานในร้าน เธอบอกว่าร้านนี้เป็นของพ่อเธอเอง แล้วจู่ๆ หมาแถวข้างๆ วัดก็หอนกันขึ้น ดังเป็นทอดๆ และเสียงของมันเหมือนจะดังไปไกลแสนไกล ผมรีบลุกขึ้น แต่สาวนางนั้นก็บอกว่า อย่าตกใจไปเลย มันเป็นธรรมดาของที่นี่ หมามันก็หอนกันอย่างนี้ทุกคืนแหละ ให้ถือเสียว่าเป็นการสร้างบรรยากาศ ให้สุนทรีย์ในการกินก๋วยเตี๋ยวก็แล้วกัน เธอพูดแล้วก็หัวเราะเบาๆ แต่เสียงหัวเราะของเธอทำเอาผมขนลุกไปเหมือนกัน ผมเห็นโต๊ะอื่นนั่งซดก๋วยเตี๋ยวกันแบบไม่สนใจใคร และก็ตั้งหน้าตั้งตากินกันอย่างจริงๆ จังๆ ไม่พูดไม่จา มันดูเงียบกริบ จะมีก็แต่เสียงหมาหอนนี่แหละ ที่มันไม่ยอมเงียบ ผมกับไอ้นัทเลยนั่งต่อ แป๊บเดียวสาวนางนั้นก็ยกก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟที่โต๊ะผมสองชาม โดยที่ผมกับไอ้นัทก็ยังไม่ได้สั่ง เธอบอกว่าขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดของร้าน มันคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เธอตั้งชามก๋วยเตี๋ยวลงตรงหน้าผมกับไอ้นัทคนละชาม หน้าตาก๋วยเตี๋ยวก็ดูดี เนื้อเปื่อยก็ดูท่าจะเปื่อยได้ใจเลยทีเดียว พอผมทำท่าจะช้อนก๋วยเตี๋ยวเข้าปาก ผมก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อได้ยินเสียงชามก๋วยเตี๋ยวหล่นลงกลางโต๊ะของโต๊ะที่อยู่ข้างโต๊ะผม เจ้าของโต๊ะลุกขึ้นพรวด ชายฉกรรจ์อีกโต๊ะที่เขวี้ยงชามก๋วยเตี๋ยวใส่ที่โต๊ะข้างโต๊ะผมก็วิ่งปราดเข้ามา พร้อมกับกำมีดสปาร์ต้ายาวศอกเศษมาด้วย ที่แท้สองโต๊ะนี้ก็เคยเป็นศัตรูกันมานี่เอง เมื่อฝ่ายที่เขวี้ยงชามวิ่งเข้ามาถึงโต๊ะคู่อริ เจ้าของโต๊ะที่ถูกเขวี้ยงชามใส่ก็แทงสวนออกไปดังชวก คมมีดปักลงท้องจนมิดด้าม แล้วคนแทงก็ลากกดมีดลงมาเหมือนที่เขาผ่าท้องหมู ตับไตไส้พุงไหลออกจากท้องชายที่ถูกขวานท้อง มากองอยู่กับพื้น แต่คนที่ถูกขวานท้องก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ เขาเอามีดสปาร์ต้าที่ถือมา แล้วควันฉับเข้าลำคอคนที่แทงสวนมา จนคอขาดกระเด็นแล้วมาหล่นตุ๊บลงกลางโต๊ะผม ผมกับไอ้นัทยืนตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก ขาก็ก้าวไม่ออก ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นต่อ ก็มีเสียงเจ้าของร้าน ซึ่งคงเป็นพ่อของสาวนางนั้นตวาดขึ้น พวกเอ็งเจอกันทีไร เห็นต้องกัดกันทุกที ไม่ให้เกียรติกับลูกค้ารายใหม่ของข้าเลย ไป บ้านใครบ้านมัน ข้าจะปิดร้านแล้ว ไอ้เจ้าคนที่โดนขวานท้องก็ก้มลงเอาสองมือโกยตับไตไส้พุงขึ้นมาจากพื้น แล้วก็เดินออกจากร้านช้าๆ ไป ส่วนไอ้คนที่หัวขาดก็ยืนอ้าแขนเก้ๆ กังๆ เหมือนจะคลำหาหัวของตัวเอง เมื่อหาไม่เจอ ศีรษะที่ตั้งอยู่กลางโต๊ะผม มันจึงพูดขึ้นว่า ข้าอยู่นี่ ร่างของมันจึงมาหิ้วหัวของมันเดินออกจากร้านเหมือนกัน ส่วนคนอื่นๆ ก็เดินออกจากร้านกันอย่างช้าๆ แต่ผมเห็นทุกคนต่างเดินตรงไปที่เจดีย์ใส่กระดูก ที่ตั้งเรียงรายกันอยู่ข้างๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ แล้วก็เดินหายเข้าไปในเจดีย์เก็บกระดูก ทีละคน ทีละคน จนหมดทุกคน แม้แต่ร้านก๋วยเตี๋ยว บัดนี้ก็หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมยังไม่ทันเห็น ทุกอย่างหายไปในพริบตา จะมีก็แต่เสียงหมาที่ยังเห่าหอนไม่ยอมหยุด ผมไม่รู้ว่าไอ้นัทจะเป็นยังไงบ้าง แต่ผมรู้ตัวเองว่าสติสัมปชัญญะของผมกำลังจะดับวูบลง จนรุ่งเช้า ไอ้ดำได้นำชาวบ้านประมาณ 10 คน ตามหาพวกผม จนมาเจอผมกับไอ้นัทนอนสลบไสลอยู่ที่ข้างป่าช้า พอผมได้สติ ชาวบ้านจึงพาผมกับไอ้นัทกลับบ้านไอ้ดำ แล้วก็มีเสียงชาวบ้านพูดกันว่า ผมกับไอ้นัทคงเมามาก จึงไปหลับกันอยู่ที่ข้างป่าช้า ผมกับไอ้นัทไม่ได้เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ใครฟัง รวมทั้งไอ้ดำด้วย เพียงแต่บอกไอ้ดำว่า ทางบ้านเขาโทรมาว่ามีธุระสำคัญกับผม ผมจึงจะต้องกลับสงขลาวันนี้เลย ไอ้ดำบอกว่าเสียดาย เพิ่งมาได้แค่วันเดียว ไว้โอกาสหน้าค่อยมาใหม่ก็แล้วกัน ขณะนั่งอยู่ในรถตู้กลับสงขลา ผมสาบานในใจว่า ชาตินี้ผมจะไม่มาเที่ยวที่บ้านไอ้ดำอีกเด็ดขาด ให้ดิ้นตายเถอะ ครับ จบไปอีกเรื่องแล้วค่อยพบกันใหม่เรื่องหน้า ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่นเก่าเล่าเรื่องผี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ